ขาวเลยดูดิเห็นไหมนี่อุ้ยตุบ ใครจะมากินด้วงมาเลยค่ะต้นนี้ใครจะเอามาเลยนี่ แบบ กำลัง เต็มเลย ดูดิ นี่เห็นไหมดูตัวดิ มันไม่ใช่เล็กๆนะคะ ดูอะ มากอะเสียงเนี่ยให้อึดอัดหมด นี่ผ่าเรื่อยนะเนี่ย ก็ยังมีอีกเหมือนเดิม นู่นดูนี่ให้ยุบยับหมด ดูแม่เขาสิ แม่ก็จะซ่อนกายอยู่ตามหลืบ สงสัยต้องเผาไฟแล้วต้นเนี้ย นี่ดูสิแม่มัน ดูสิแม่เขา เต็มไหม คืดขัดหมด เป็นไงคะ ใครอยากกินมาเลยจ้า ใครอยากกินมาเลยนะคะ กำลังงอกแบบ เต็มอ่ะ นี่เป็นฝูง ดึบมา ดึบมาเลย ออกมานี่ เงย